อย่าหาทำ ห้ามโกหก แจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จ ท่านจะโดนตัดสิทธิ์ไปทำงานที่อิสราเอลอย่างแน่นอน ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ผมเอาข้อมูลนี้มาจากเพจไปกับ ที ซี Thailand นะครับ เพจนี้จะเป็นเพจที่เจ้าหน้าที่เขาทำนอกกรอบนะครับ คำว่านอกกรอบก็คือเขาจะไม่ประกาศที่เพจทางการนะครับ เพราะว่าบางเรื่องมันจะมีเรื่องที่เขาอาจจะพูดคุยนะครับ หรืออาจจะมีการบอกกล่าวที่ แบบเพื่อนบอกเพื่อนนะครับ พี่บอกน้องอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะดู มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากกว่านะครับ ดังนั้นใครที่อยากได้ข้อมูลเชิงลึกนะครับ ที่เขาไม่สามารถประกาศบนเพจทางการได้ คุณไปกดติดตามที่เพจไปกับ ที ซี Thailand ไว้นะครับ คุณจะได้ข้อมูลในเชิงลึกเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศการสัมภาษณ์งาน หรือการไปส่งที่สนามบินนะครับ หรือข้อมูลแจ้งเตือนนะครับ ที่เขาอยากจะมาแจ้งเตือนกับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็เอาข่าวมาจากเพจไปกับ ที ซี Thailand ในเรื่องการแจ้งเตือนนะครับ แรงงานที่จะมาสัมภาษณ์ทุกคน เนื่องจากมีการไปบอกต่อๆกันนะครับ เป็นการสื่อสารที่ผิดๆนะครับว่า ใครน้ำหนักเกินให้โกงค่าน้ำหนักและค่า บี เอ็ม ไอ ไปเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ดูหรอก คนที่บันทึกก็คนหนึ่งคนที่ทำการคัดนะครับ ว่าใครจะได้ไปต่อหรือว่าต้องกลับบ้านก็อีกคนหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนโกงไปเลยนะครับ แก้ตัวเลขไปเลย เขาก็บอกว่าเขาเอาเคสตัวอย่างมาให้ดูนะว่าเอ้ยปรับตกนะครับ ตัดสิทธิ์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดเสียเวลาจึงแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ทีนี้เคสนี้มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาดูรูปนี้ด้วยกันครับ นี่คือรูปที่เจ้าหน้าที่เขาเอามาลงให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าเอ้ยเขาปรับตกจริงๆนะ เขาตัดสิทธิ์จริงๆนะครับ อ่า แล้วเขาก็เขียนนะครับ เป็นตัวหนังสือว่าโกงน้ำหนักค่า บี เอ็ม ไอ เกินนะครับ แต่คุณโกงนะครับ คุณก็โดนปรับตกไปเลย จริงๆแล้วเคสเนี้ยไม่ได้โดนตัดนะครับ เขาให้โอกาสลดน้ำหนักอีกรอบหนึ่งนะครับ ในสามเดือนที่ จะมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง ก็คือเขาให้เวลาสามเดือนเพื่อให้คุณไปลดน้ำหนักก่อนนะครับ สังเกตมุมขวาไหมครับ มุมขวาเจ้าหน้าที่เขาเขียนไว้แล้วนะครับว่า ให้ทำอะไรนะครับ อ่ะ ผมขยายให้ดูนะ เขาเขียนว่าน้ำหนักนะครับ เกินรอบสองน่ะ หากยังเท่าเดิม อ่า ก็ต้องโดนตัดสิทธิ์แล้วไปรอสมัครรุ่นที่สิบแปดนะครับ ก็คือให้โอกาสไปแล้วสามเดือน แล้วสามเดือนกลับมาแล้วยังเกินอยู่เนี่ย เขาจะตัดเลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าเวลาเขาบันทึกนะครับ ข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงเขาบันทึกยังไงนะครับ เวลาที่จะบันทึกค่าน้ำหนักนะครับ เขาจะให้ทุกคนนะครับมาชั่ง น้ำหนักต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะมีเครื่องชั่งให้กับ ทุกคนมาชั่งนะครับ เมื่อชั่งเสร็จเขาก็จะจด ตัว ค่าน้ำหนักไว้นะครับส่วนส่วนสูงนะครับเขาจะเอาจากหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะครับเอาค่าส่วนสูงจากในเล่มหนังสือเดินทางนั้นนะครับเขาจะไม่มีการวัดแล้วนะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ นะครับเมื่อเขาคำนวณเสร็จเขาก็จะเขียนนะครับใส่กระดาษไว้ให้ซึ่งคนที่ทำการจดบันทึกนะครับหรือว่าคำนวณเนี่ย เป็นคนละคนกับเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมอยู่หน้าเวทีนะครับ แล้วเคสนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมเขาตัดสินใจไปทำแบบนั้นนะครับก็คือเคสนี้โดนเขียนอย่างที่เห็นเนาะตรงมุมขวาไปแล้ว สิ่งที่เขาทำก็คือ เวลาที่เจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าห้องนะครับประกาศว่าใครมีค่า บี เอ็ม ไอ เกินบ้างนะครับให้ออกมานอกห้องนะครับเขาก็จะได้ชี้แจงต่อไปเนาะว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะครับติดต่อยังไงหากครบสามเดือนแล้วต้องติดต่อยังไงนะครับ ก็ บอกนะครับก็มีคนออกไปแต่ว่า คนนี้นะครับไม่ยอมออกนะครับเพราะว่าไปเชื่อนะครับสิ่งที่มีการบอกต่อกันผิดๆนะครับว่าไม่ต้องออกไปหรอกนะครับเสียเวลาสามเดือนนะครับก็โกงค่า บี เอ็ม ไอ ไปเลยนะครับ เขียนแก้ตัวเลขใหม่นะครับก็ปรากฏว่านะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ เห็นรูปร่างมันก็รู้เนาะว่าถ้าคนอ้วนก็คือคนอ้วนนะครับเขาก็ อาจจะตรวจสอบซ้ำนะครับแล้วก็ไปเจอจริงๆว่าเอ้ยคุณเล่นโกงค่า บี เอ็ม ไอ แล้วเพื่อที่จะได้ ไม่ไปลดน้ำหนักอีกสามเดือนเพื่อจะไปต่อเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อคุณมีพฤติกรรมที่โกงเนาะมีพฤติกรรมที่โกหก คุณก็ถูกตัดสิทธิ์โดยทันทีนะครับ ถามว่าทำไมโทษมันแรงขนาดนี้นะเพราะว่าเวลาที่หลังจากคุณผ่านด่านตรงนี้คุณก็ต้องเข้าห้องสัมภาษณ์ใช่ไหมครับการสัมภาษณ์งานอ่ะเขาก็จะดูพฤติกรรมนะครับว่าเรามีลักษณะนิสัยยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น เคสนี้ก็ไม่ต้องสัมภาษณ์หรอกเพราะว่าขนาด เรื่องแค่นี้คุณยังโกงเลยนะครับ ก็ถือว่าตัดสิทธิ์ไปเลยโดยปริยายเนาะ เสียดายแทนนะครับเพราะว่าเล่นรอมาโอ้โหถ้าตั้งแต่รุ่นที่สิบเจ็ดเริ่มเริ่มสัมภาษณ์ก็ตั้งแต่เดือนธันวาเนาะกว่าจะมาถึงคิวเนี่ย โอ้ใช้เวลาตั้งเจ็ดเดือนแปดเดือน แล้วโอ้โหคุณมีเวลาลดน้ำหนักตั้งเท่าไหร่อ่ะคุณไม่เตรียมพร้อมเลยเนาะ ก็ ก็ก็ก็ต้องเสียใจด้วยนะเพราะว่า ไม่อยากซ้ำเติมหรอกแต่มันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำนะครับและรุ่นหลังๆอย่าทำนะอย่าหาทำแบบนี้รุ่นนี้นะครับรุ่นที่สิบเจ็ดเป็นรุ่นที่มีผู้สมัคร สามหมื่น กว่าคนเขาไม่ง้อคุณหรอกนะครับหากคุณมีพฤติกรรมแบบนี้เขาตัดอย่างเดียวเพราะว่าคนที่เขาเตรียมความพร้อมนะครับ ไปลดน้ำหนักนะครับ ไปเสริมความแข็งแรงให้กับร่างกายนะครับ อ่าน สิบหก ข้อนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะมาสัมภาษณ์นะครับ เขาขาดแต่โอกาสก็คือคันเขาดันโชคร้ายไปอยู่คิวหลังๆเท่านั้นเองนะครับ เขาพร้อมที่จะมาแทนคุณได้เสมอนะครับ และขอแจ้งเตือนอีกเคสหนึ่งนะครับ ประเภทที่ไป ทำใบประวัติอาชญากรรมปลอมนะ ทำได้ทำไปนะครับ หากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเจอนะครับ พบเจอก็ท่านจะโดนตัดสิทธิ์และอาจจะโดนดำเนินคดีอาญาด้วยนะครับ เพราะว่า เคสใบปลอมประวัติอาชญากรรมเนี่ยมันเป็นเคสคดีอาญานะครับ มีอะไรนะครับ เรื่องประวัติอาชญากรรมให้ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นนะครับ อย่าได้ติดต่อกันทางเฟซทางไลน์เลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ปลอมใบทั้งนั้นนะครับ เมื่อไหร่ที่ไปเช็คในระบบคุณก็มีประวัติเหมือนเดิม มีเคส คนคนหนึ่งนะครับ เสียเงินไป สามหมื่น กว่าบาทนะครับ สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาตัดสิทธิ์ไปนะครับ แล้วมาโวยวายว่าเสียเงินไปตั้งเยอะ แล้วทำไม ไม่ได้ไปนะครับ ก็คุณไปทำพฤติกรรมนะครับ ใช้ใบปลอมเอกสาร ไม่โดนดำเนินคดีก็บุญแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกครับ อย่าหาทำเรื่องพวกนี้โดยเด็ดขาดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ใครที่จะไปทำงานต่างประเทศไม่ว่าประเทศไหนนะครับ เกาหลี อิสราเอล ญี่ปุ่นนะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกก็คือ อย่าแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ท่านอาจจะโดนนะครับ ตัดสิทธิ์หรือโดนดำเนินคดีอาญาได้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ